สวัสดีครับผมบ่าวดินฮอยดินถิ่นอีสานนะครับขอสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทางบ้าน ตลอดจนพ่อพี่น้องทางฝั่งลาวเด้อครับเอ่ยอายไส้ยิ่งพ่อแม่พี่น้องที่ไปเหตุการณ์เหตุงานสู่ชีวิตจากบ้านเมืองนอนอยู่ทางต่างแดนน้ำครับมื่อนี้บ่าวดินนะครับมาหาหน่อไม้ไผ่ป่าคือเก่าครับมาคนเดียวครับบ่าวบอยไปอีกจุดหนึ่งยางคนละจุดนะครับบ่าวดินกะมาอีกจุดหนึ่งนะครับบ่ฮู้ว่าสิได้บ่เพราะว่าการหาหน่อไม้ไผ่ป่าช่วงฤดูนี้นะครับบ่ทันเราฝนตกใส่นะครับ ก็หายากในพี่น้องย่างไกลแน่นะครับกว่าสิพอแต่ละกอฝากเป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้บ่าวดินนี่ด้วยครับเบื้องคลิปแล้วกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับสวัสดีครับบ่าวดินกันย่างไปหาไปเรื่อยๆครับ กอไผ่ป่านะครับกะ หนาแรงมันก็สิมีสีจังสีแหละครับสีคือตอตายนี่ครับ สีแบบคือกอเพิ่นตายแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ตายเด้ครับพี่น้อง ลำเพิ่นนั่นเวลาน้ำท่วมมันโดนโคลนตมโอบใบซื่อๆนะครับ บ่าวดินกับสิย่างหาไปเรื่อยๆนะครับตามริมห้วยริมเซ่นี่แหละครับ โอ้โหสิได้บ่ น้องพานิวันอยู่ทางฟลอริดา ไอดินบ่เห็นโดนแล้วบ่ฮู้ว่าเป็นจังใดน้ออยู่ดีสำบายบ่ ไอดินกินฮอดอยู่เด้อน้องพานิวันบ่เห็นมาคอมเมนต์ใน YouTube หลายเดือนแล้วนะครับ กินฮอดคิดถึงคือเก่าเด้อครับพี่น้องสุขสุขคนนะครับแม่ๆอยู่ทางญี่ปุ่น ก็คิดโอ้ พี่น้อง โชคดีแล้ว บ่าวดินโชคดีแล้ว นี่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  โอ้ หน่อสวยๆเลยครับ น่ะ โอ้จังได พวกนี้พี่น้องก็ตาย ตัวตายตัวเป็นพวกนี้ยังออกหนอให้เห็นอยู่ครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องเสาร์ของวันที่สิบแปดนะครับเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่ หน่องามเลยครับ บ่าวดินเห็นอีกแล้วครับ หน่อไม้ โอ้ย พี่น้องจ๋า เอากับยากๆนะพี่น้องเพราะว่าบ่าวดินจิตตกหิมเซ่ครับ น่า สวยเลยครับ บ่าวดินขวดมากขวดมากครับ นอนนั่งดินครับ ปาดพี่น้อง นอนนั่งดินนอนนี่แม่ โอ้ย มาใหญ่แท้ครับ โอ้โห นั่น โอ้ยกว่าสิขาดพี่น้อง นะครับ หน่อนางดินครับ ตับไปน้ำกระมืนสีตกตัวฟังเซ่ไปน้ำครับ ผมเลยครับพี่น้อง ครับ ไข่ปลาหนาแรงตั้งสีแล้วครับพี่น้อง ครับผม บดินก็ยังไปเรื่อยๆครับ พี่น้องชมบรรยากาศ ต้นกันเหลืองนะครับโบราณ เป็นป่า ใหม่โบราณบ้านเฮานะครับ บรรยากาศ บดินสิขามไปได้บ่ล่ะพี่น้อง เป็นขามเอาเนาะครับ ก็ได้เขียวๆนะครับ ได้เขียวๆบาวดินกับสีขาวเบืองนะครับ เพราะเพิ่นอาจจะมีนอนนั่งดินนะครับ ช่วงนี้เป็นฤดูกาลเริ่มต้นนะครับ ของ ไผ่ป่านอนนั่งดินครับ มันก็ต้องควัดต้องไงหาเบิ่งครับ กอนี่คือเขียวแท้ มันจะมีเลยพี่น้อง มันคือว่าเกิดอยู่สามต้นแบบนี้ โอ้ย สามเงาก็เกิดเป็นมานี่ เอ้า นี่อีหลีตัวละพี่น้อง ไปเคลียร์มา กับพ่อนี่แหละครับมันจะออกตามตาจังสิแล้วครับมีเตาหนึ่งครับ กำลังเป็นเตานะครับ อันนี้ก็หนึ่งเตาสองเตา ครับผม หมกๆเลยครับ นี่ สองเตาเนี่ยเบ้าดินกับบ้านเอาครับเอาไว้เพิ่นใหญ่ก่อน เลือกเอาแต่เตาที่พอดีแกงครับ หาหน่อไม้นอนแล้วก็มา มาฝอกก้อนหน่อไม้ไฟใหม่พี่น้อง โอ้ โอ้ยอ่อนๆเลยครับ นี่ บ่าวดินกับที่เหลือตะนอ ที่มันแกะได้นะครับ หอยแห้งบ่าวดินกับบ่เอาครับ เอาไว้ให้เพิ่นโป่งใบขึ้นต่อไปนะครับ นี่แบบตั้งสีบ่าวดินกับบ่เอาครับนี่ เอาไปกะแกะบ่ได้หลายครับนี่ ให้เพิ่นเป็นใบโป่งใบครับ แบบนี้เอาอยู่พี่น้อง รอเพิ่นตึงอยู่ครับ เอาดินกวาดออกครับพี่น้อง ที่อยู่ในกอผมครับ เตางามเลยครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ แดงเอาใหม่งามๆเลยครับพี่น้องครับ สวยๆเลยครับ ขออนุญาตบาดค่ำเด้อ ตกลงนี่สิบ่ได้เป็นติดหูพี่น้อง น้ำไผ่ต้องระมัดระวังนะครับมันคมครับ ไอ้สามแหนงบักไงเลยครับ นี่ครับ อยู่มืดมืดครับพี่น้อง ครับ สวยๆเลยครับ น้องนึงครับ อีกน้องนึงพี่น้อง พูนผลโพโวเห็นแต่ปลายครับ บ่าวดินคาดลงมาบ่าวดินกับครัวหาตามลักษณะนี่แหละครับ กอนี่สองนอครับ นางดินนางดินนางดิน โอ้ย หน่อบัวใหญ่แต่ก็งามเด้พี่น้องครับอ่อนๆเลยนะมึงเนี่ย บ่าวดินซับอ่อนโผดบ่จักดอกครับ คนกับบ่มีเด้พี่น้องแถวนี้มาอยู่เป็นหมู่บ่าวดินนี่เด้อครับ บ่าวดินยาน นอนนึงพี่น้อง ปาด นางดินครับนางดิน อืม อุ้ยพี่น้องนอนนางดินหนาแรงครับ สดๆเลยครับ สวยๆเลยครับพี่น้อง ครับผมลองมาดินโสมอีกคนครับ เดี๋ยวเพิ่นนี่ เอาดินนี่เปิดแฟลชเอาครับ เอาดินมาไม่นอนน้องดินเนี่ยแล้วครับ แตกโมโยอยู่นี่ครับ โอ้ยน้อย นอนนี่บ่แม่นน้อยเด้อครับ บ่าวดินขออนุญาตเปิดแฟลชเด้อครับเพราะว่า มันอยู่ในกอหน่อไม้มัน อยู่ในทึมพี่น้องปาด พี่น้อง โอ้ย เกือบบ่าวดินบ่เห็น บ่เขามาทึม เหมือดเด้อครับข้างในเป็นโพรง ลบลบแสงอาทิตย์ครับ เราก็ต้องคั่วหาเอาพี่น้อง ปอ เฮ้ย พุ่นน่ะ แม่แม่ เอฟ ซี ครับพุ่นน่ะ หน่อไม้นั่งดินหนาแรงครับปานหนาฝน เพิ่นแหงอยากออกให้เฮากินครับฝนกับบ่ตกมาใส่ เอาละฮะกระถมไว้เด้อครับ ถมไว้เพิ่นออกหน่อยเฮากินอีกครับ โอ้ย หมอบข้านเอาพี่น้อง หน่อไม้อยู่ใต้ทึมครับ มองเข้ามองออกก็ยากครับ โอ้ นี่ สามนอครับ นอนังดินครับ โอ้ เมื่อย นี่ครับบ่าวดินหมุนลงไปเมื่อกี้นี่ครับ บ่าวดินสิลงมาเบิ่งก่อนนี่ก่อนครับว่าสิมีบ่ครับ ตรงข้านเข้าไปนะครับเพราะมันเป็น โค้งใหม่ครับ โอ้ นี่พี่น้อง บ่าวดินเห็นแล้วครับ บ่าวดินเห็นสองสองเตาครับบ่าวดินสิกวนให้พี่น้องเบิ่งครับ บ่าวดินข้านลงมา นั่น นี่ครับ นี่ครับน้องนะครับ คนเห็นแตะปลายนี่ครับ อยู่ในนี่อาจสิมืดๆนี่เด้อครับ พอมันอยู่ใน โพรงใหม่ครับ อยู่ในทึมใหม่ครับพี่น้อง โอ้หมกอยู่ครับ นี่ครับพี่น้องครับ มาแล้วก็ถมไว้ครับพี่น้อง เตา เตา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  เป็นเตาเตาด้วยพี่น้องตอเนาตอตอเตา หมุดลงมาคุมอยู่ดอกครับได้สองเตา <laughs> นี่ครับ สองเตามกๆเลยครับ นี่แกงแซ่บๆครับ ได้สองเตาครับ โอ้ย ดีโกหมดลงไปครับ เตานึงครับ เตาหน่อยๆก็สดๆแล้วครับ ตืมๆกันไปครับนี่นอนนึงครับ เพิ่งนะพี่น้อง มองได้ที่เพิ่นหน่อไม้ออกมันจะมีน้ำชุ่มๆนะครับแบบนี้แหละ ครับ มีน้ำพดๆออกแบบนี้ครับ สวยๆเลยครับ เอาดินกับมาหาหน่อไม้คนเดียวครับ หาวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของบ้านเฮาแหละครับ แม่แม่ เอฟ ซี ถ้ามักถ้าชอบ เมตตากดไลค์กดแชร์ให้ลูกหลานนี่เด้อให้บ่าวดินเด้อครับ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวดินแด้บ่าวดินย่างมาไกลเติบอยู่ครับ มาคนเดียวครับ ถ้ามักคลิปเบิ่งคลิปแล้วกดไลค์กดติดตามให้บ่าวดินนี่เด้อครับ ครับผม ครัว หน้านี่มันต้องครัวหาครับนอนน้องดินอ้าวนี่ดิ เตาหนึ่งครับ เตาเล็กๆเบิ่งเป็นตะเอาอยู่ป่ะพี่น้อง โอ้ยเตาบ่ทันไหนไงเบาเพิ่นหรอครับ แกะแล้วก็บ่ได้ยัง ปิดไว้ซะก่อนครับ ไอ้เพิ่นใหญ่กว่านี้ก่อน ครับผมพี่น้อง อุ้ย ปาดพี่น้อง พุ่น อยู่ข้างในครับ รีโฟโวอยู่พุ่นพี่น้องครับแบบสวยๆเลย ที่แรกบ่าวดินว่ามันต้นเพิ่น มาได้แท้เป็นนอเดี๋ยวบ่าวดินสิขุดก่อนครับ มึงแน่พี่น้อง บ่าวดินว่ามันลำต้นเพิ่นครับไป ปาดติโทตัวที่ขังอปูดอเปียดอปาดครับ นอคืองามแท้ มานอีกแล้วครับพี่น้องมานอีกแล้ว ซับกันด้วยครับ นี่ นี่ ลุงบ่าวดินเสียมาให้แม่แม่ เอฟ ซี เบิ่งว่ามันนอใหญ่บ่ นี่ปาด โอ้ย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 บ่าวดินสิเป็นลมครับบ่าวดินดีใจมาแถบนี้พ่อปู่แม่ย่าเพิ่นเมตตาครับ ยกสิเก่าเท่าสิหัว บ่าวดินขอเพิ่นทุกๆมือครับบ่มีพลาดครับ ของของเพิ่นเขาก็ขอเอาครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อีกเต้านึงพี่น้อง นี่ ต้มจิ้มแก้วแซ่บเลยเด้ครับหน่อไม้งามนี่ เอาแล้วเขาก็อย่าลืมถมเพิ่นเด้อครับ หมอยเพิ่นขึ้นโคนการถมเพิ่นนี่เพิ่นก็สิซุ่ม แล้วก็สิเกิดหน่อไว้ครับ บ่าวดินพ่ออีกแล้วครับนี่ พ่นเห็นแตะปลายครับ เบิ่งบ่าวดินเสียงพี่น้องเบิ่งดินครับ นี่ดินแห้งๆครับ หนาแรงอีหลีได้อพี่น้อง ของแท้ครับเสาของวันที่ สิบเท่าใดละมื้อนี่สิบแปดบ่ สิบแปดเมษาครับ ลงคลิปคลิปใหม่สดๆสู่มือเลยเด้อครับบ่าวดิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ นี่พี่น้อง นอนนั่งดินนอนนี่ บ่กวดเอากับบ่ได้ครับนะ ต้องกวดเอาพี่น้องมันจังสิได้อ่อนๆเป็นอยู่ข้างล่างครับ อย่าปล่อยไว้เป็นกุนโกนแบบนี้บ่บ่บ่าวดินบ่เคยปล่อยไว้นะครับ บ่าวดินสิถมไว้ ครับ จังได้กินนอเพิ่นเร็วครับ นี่มันเกิดซุ่มๆครับพี่น้องผม อ้าวที่จังเห็นก็ดูขึ้น อุ้ยพี่น้อง พุ่นข้างในพุ่นครับพุ่น สอง สามนอ นี่ สี่เตา สามนอกับสี่เตาครับ เฮ้เอากันครับ เกือบว่าเบาดินโบเบียนมาทางนี่ครับ นี่ งามงามพี่น้อง งามคักแน่ครับ ขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆสถานที่นะครับที่เป็นกำลังใจให้บ่าวดินครับ ปกติถ้าพื้นที่เพิ่นสะดวกในการซับบ่าวดินก็ซับบ่เกินบาทสองบาทแค่นั้นแหละครับ ถ้ากอได้เพิ่นตีบๆแน่นๆบ่าวดินก็บ่สามารถจะซับได้บาทเดียวเด้อครับเพราะว่าไผ่ป่ามันมีหนามครับต้อง ต้องระมัดระวังครับ ได้ข้านเข้าซับเอาได้พี่น้อง มาเบิ่งลีลาการซับบ่าวดินเด้อครับนอนเกียกนอนกิ่ง ว่าเป็นหมูเกียกขี้ดม ขาดแล้วขาดแล้ว มุกมุกครับ นอนน้อยๆลักษณะนี้บ่าวดินกับบ่ทันเอาครับบ่าวดินสิปกไว้ ให้เพิ่นใหญ่บ่าวดินจังสิมาเอาครับ ปกไว้ ให้เพิ่นซุ่มครับ บ่าวดินออกมาจากโพรงหน่อไม้แล้วครับออกมาข้างนอกแล้ว หายใจบ่ออกครับอยู่โดนไร้กระไดครับ แถวนี้ไฟไหม้ป่าจนเบิดนะครับ มองที่บ่าวดินลงไปบางหันนี่ไฟเพิ่นไหม้บ่ถึงครับ เพิ่นก็เลยออกนอให้เฮา ได้เห็น แต่ก็บ่เป็นหยังครับไฟไหม้แบบนี้ ฝนตกลงมาใส่เขียวงามขึ้นกว่าเก่าครับพี่น้องก็ไผ่ป่าบ่มีตายง่ายๆครับ ขนาด ขุดต้นเพิ่นไปเพิ่นก็ยังบ่ตายครับ บ่าวดินสิลงไปเบิ่งกอนี่ก่อนครับเป็นตามีพ่อโล นี่ครับ กอใหญ่ครับ ครับหมกๆเลยครับ สวยงามครับ ผมผลงานการหาหน่อไม้ไผ่ป่าหนาแรงของบ่าวดินครับของวันที่สิบแปดเมษายนนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ บ่าวดินมาคนเดียวครับบ่ฮู้ว่าบ่าวบอยไปอีกจุดหนึ่งบ่าวบอยสิได้บ่นะครับหน่อไม้มื้อนี้ถือว่าบ่าวดินได้หลายเติบอยู่นะครับข้างล่างก็เป็นหน่อไม้ทั้งเบิดเลยครับมีขวดน้ำเกลือแร่ขวดเดียวนะครับ นี่ครับมีแต่หน่อไม้ครับข้างล่างนะครับ หน่อไม้นางดิน ได้ซ้ำนี่ถือว่าดีเติบครับพี่น้องบ่าวดินดีใจอยู่ครับมื้อนี้ ขอเจ้าปู่เจ้าย่าเพิ่นนะครับ ก็มีกระเป๋ามีเป้มีน้ำบ่าวดินเตรียมมายาดมก็มีครับ ยาแก้โรคประสาทก็มีครับพี่น้อง <laughs> เอ้ยขอบคุณขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี เด้อครับ ครับผมบ่าวดินกสิกลับละเด้อครับบ่าวดินขอบคุณครับขอบคุณแม่แม่ เอฟ ซี ขอบคุณพี่น้องทุกๆหม่องบ่อนนะครับที่เป็นแห้งเอื้อแห้งใจให้ลูกหลานบ่าวดินฮอยดินทินอีสานบ่าวบอยแดนดินทินอีสานสาวเมฆอีสานผ้าเลาะบ่าวโจบ่าวไอบ่าวม่วนบ่าวอามบ่าวโตครับบ่าวดินขอบคุณครับที่กดไลค์กดแชร์คลิปให้บ่าวดินเด้อครับหากพ่อแม่พี่น้องแม่แม่ เอฟ ซี มักวิถีชีวิตของคนบ้านเฮาหากินแบบนี้ มักบ่าวดินหาหน่อไม้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวดินเด้อครับมือกระสั้นหิวเข่าวครับพี่น้องให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงครับสวัสดีครับ